สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นี่เราจะมาสาธิตการเล่นโทรศัพท์ iPhone รุ่นใหม่ สองพันสิบ เอ้ยไม่ใช่ดิ สิบสาม touch screen ดีมากนะคะ ดูนะ การสลับภาพของเขา ที่สองนะคะ ที่สองนะคะ นี่กระแทก นั่นน่ะ ไปแล้วเปลี่ยนแล้วนี่ไปสามอ้าวรูปไม่ขึ้นนี่กระแทกไปเรื่อยๆเห็นแล้วค่ะไปสี่ค่ะ เอออย่างเท่เออเอออยู่แค่เนี้ย
เออ
รูปมันอยู่แค่นี้อ่ะ มึงรูปมันไม่ไปไหนเลย
พอแล้วกลับบ้านไป
เออเขาจะแนะนำนี่ไงซื้อ iPhone รุ่นนี้ดีที่สุดอ้าวดับเลย
ดับอะ ไม่มีใครซื้ออะ
iPhone รุ่นนี้ดีที่สุดแนะนำอ่าไม่เห็นนะเนี่ย แนะนำนะรุ่นนี้ดีที่สุดเลย iPhone iPhone
ใช้มาสิบปีแล้ว
iPhone iPhone สิบ สิบปีค่ะ นี่ตบตบ อ่าอ้าว
ตบจนมือแดง
ดูที่ ดูทีวีด้วย มือแดงเลย เนี่ยดูดิ ไปแล้วบ๊ายบายแคทบ๊ายบาย เจ้าของโทรศัพท์ตะดาม ไป